สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ เมื่อวานเราเอาฟืนเข้าเตาเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็ จะทำการจุดไฟนะครับ เพื่อที่จะเผาถ่าน วันนี้เราจะมาจุดไฟนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง นะครับ ช่องที่เราเปิดสำหรับที่จะเอาฟืนเข้าแล้วก็เอาถ่านออกนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ไม้เข้าไปเต็มแล้วไม้ฟืนเนี่ยเต็มเตาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นการจุดนะครับ ต่อ ที่จุดอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านหน้าเตาเดี๋ยวจะพาไปดู โดยปกติแล้วเนี่ย การจุดเนี่ยถ้าที่เราไป ศึกษาเรียนรู้มาจาก ศูนย์ เรียนรู้ต่างๆนะครับก็จะบอกให้จุดไฟที่หน้าเตานะครับ เขาให้จุดไฟที่ด้านหน้าเตานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเผาอากาศข้างในนะครับ ให้ข้างในเนี่ยร้อนนะครับ ข้างในเตาเนี่ย ร้อนกว่า ให้เกิดความร้อนขึ้นในเตานะครับ เพื่อที่จะ ดูดเอา ไฟเข้ามานะครับ ไฟเข้ามาในเตาเนี่ยคือหลักการก็คือ การถ่ายเทของอากาศนะครับ ก็คือถ้าในเตาร้อนมากเนี่ยเขาจะดูด ลมจากข้างนอกนะครับ เขาจะดูดเอาอากาศจากด้านนอกเข้ามานะครับ เข้ามาในเตา แล้วเขาก็จะดูดเอาเปลวไฟเข้ามาด้วยนะครับ นั่นคือหลักการ ทีนี้ ที่เคยทำมานะครับ ถ้าเกิดเราจุด ไฟหน้าเตาเนี่ย ในเตาก็จะร้อนจริงครับ แต่จะเข้าช้ามากนะครับ ไฟเนี่ยจะติดช้ามาก เพราะว่าต้องอาศัยกว่าจะร้อนอุณหภูมิจะสูงขึ้น ก็ใช้เวลานานนะครับ เราจะเปลืองฟืนที่ใช้ก่อไฟที่หน้าเตานะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเตาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือตรงที่เป็นหน้าเตานะครับ แล้วก็จะก่อไฟตรงนี้นะครับ จุดเป็นไฟตรงนี้ ให้อากาศดูดเข้าไปนะครับ ก็คือ ถ้าจุดฝั่งนี้เนี่ย ไฟจะเข้าค่อนข้างจะช้านะครับ เราก็เลยมาปรับใช้ใหม่ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ เพราะว่าเราทำมานานแล้วก็เรารู้แล้ว ว่าเราต้องทำยังไง มันถึงจะติดง่ายนะครับ ไฟเนี่ยมันถึงจะติดง่าย นะครับ เพราะที่เคยถามเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันว่าการจุดไฟเนี่ย มันจะลำบากหน่อยนะครับ หลายคนก็ จุดเป็นวันก็มีนะครับ ทีนี้เราจะมาก่อไฟด้านในเลยนะครับของเราเนี่ยเราจะก่อไฟด้านในเลยเพื่อที่จะให้เตาร้อนนะครับเราก็ใช้ฟืนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เราจะก่อไว้ข้างในนะครับก่อไว้ข้างในแล้วเราจะยกฝาไปปิดนะครับก่อไว้ให้ไฟติดแล้วเราก็จะปิดฝา นะครับแล้วก็จะใช้ดินเหนียวเนี่ย ปิดบริเวณรอบข้างนะครับตัวนี้ก็คือฝานะครับ เตาเราทำฝาที่เป็นฝาเหล็กแล้วมีมือจับนะครับตัวนี้ใช้เหล็ก เหล็กหนา4 มิลนะครับตัดมาพอดีกับช่องที่เราทำเป็น ประตูทาง ที่จะเอาฟืนเข้าแล้วก็ถ่านออกนะครับ เราก็จะก่อไฟตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเผาเตาก่อนเลย เผาให้ร้อนก่อนนะครับ คือเราจุดตรงนี้แล้วเผาให้ร้อนเนี่ย ถ้าเตาร้อนขึ้นนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเขาจะดูดอากาศจากด้านนอกนะครับก็คือ มันจะมีช่องที่เป็นช่องปล่อยควัน ช่องอะไรเนี่ยก็จะดูดเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ช่องที่เรา เอาไว้สำหรับก่อไฟนะครับก่อไฟเพื่อที่จะ ให้มันติดเข้ามานะครับ เขาก็จะดูดมาจากฝั่งนั้น นะครับ ก็คือ เราเพิ่มอุณหภูมิก่อนเลย นะครับ นี่คือ การที่จะเพิ่มอุณหภูมินะครับเดี๋ยวเราจะก่อไฟก่อนนะครับ ก็คือถ้าใครไม่มีฝาปิดเนี่ยจะทำแบบนี้ก็อาจจะลำบากนะครับเพราะว่าเราจะร้อนนะครับเมื่อเราก่อไฟแล้วมันจะร้อนนะครับมันจะทำไม่ได้นะครับแต่เราสบายหน่อยเรามีฝาที่เป็นฝาเหล็กนะครับยกมาปิดเฉยๆแล้วก็ จะใช้ดินเหนียวผสมกับฟางข้าวนะครับ ใช้ปิดบริเวณรอบข้างอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เราจะทำง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะดินเหนียวนะครับดินเหนียวนี่เราจะแช่ไว้แล้วนะครับเราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับ คือดินเหนียวเราจะใช้เป็นดินเหนียวหรือเป็นดินจอมปลวกก็ได้นะครับตัวนี้ นี่คือเราแช่ไว้แล้วนะครับ เราแช่ไว้แต่เมื่อวานแล้วทีนี้เราก็เวลาเราจะใช้งานเราก็เอาฟางข้าวนะครับมาย่ำใส่กันนะครับ เพราะฟางข้าวเนี่ยจะเป็นตัวยึดไม่ให้เขาแตกร้าวนะครับ ดูลักษณะของเตานะครับ บริเวณนี้ก็จะมีเป็นดินเหนียวผสมกับฟางข้าวนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็คือเขาจะไม่มีการแตกร้าวนะครับ นี่ก็คือ เป็นดินที่เราใช้ ปั้นเตานะครับเราก็จะเอาไปปิดตรงช่องที่เรา เอาฟืนเข้าเอาถ่านออกนะครับเป็นประตูหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปก่อไฟนะครับก่อไฟไว้ในเตาเลยนะครับ ตรงนี้เราจะก่อไฟในเตาเลย นี่นะครับการ ลักษณะการก่อไฟนะครับก่อไฟไว้ในเตานะครับ เพื่อที่จะเผาเตาก่อนนะครับ พอก่อไฟเสร็จเนี่ย เราก็จะยกฝาปิดเลยนะครับ พอเรารู้ว่าไฟติดแน่นอนเราก็ยกฝาปิดได้เลยนะครับแล้วเราก็ไปเตรียม ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวไว้ติดตามขอบแผ่นเหล็กนะครับ นี่คือการที่เราเพิ่มความร้อน ภายในเตานะครับเราต้องเพิ่มความร้อนภายในเตา ครับ เราต้องรีบปิดนะครับเราต้องรีบปิดก่อนเดี๋ยวไฟถ้าเปลวไฟเนี่ย ไฟติดมากขึ้นเนี่ยมันจะร้อนนะครับแล้วก็ควันก็จะเยอะนะครับ แล้วก็จะยกฝาปิดก่อน ปิดแล้วเราก็จะทำการ ติดตามขอบ แผ่นเหล็กนะครับ ปิดรูนะครับ เราจะปิดรูให้เรียบร้อย ครับในการจุดไฟเนี่ย จุดไฟข้างในเราจะปิดนะครับจะใช้ฝาปิดเตาเนี่ยเราก่อนที่เราจะติดดินเหนียวให้หมดนะครับก่อนที่เราจะติดดินเหนียวจนรอบเนี่ย เราต้องสังเกตนะครับให้แน่ใจว่าไฟข้างในติดแน่นอนนะครับ เราถึงจะใช้ดินเหนียวปิดรอบแผ่นเหล็กนะครับ คือกรณีถ้าไฟยังไม่ติดเนี่ยถ้าเกิดเราปิดไปเลยเนี่ยก็อาจจะดับได้นะครับเราก็ต้องรอให้เขาติด ให้เขาติดเต็มที่นะครับก็คือเราเหลือช่องไว้ปิดเอาที่ปิดง่ายๆนะครับสบายๆ คือมันจะได้ทำงานไม่ลำบากนะครับ ตัวนี้ ครับเมื่อเราจุดไฟในเตาเรียบร้อยนะครับเราก่อไฟในเตาเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเหลือช่องอยู่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ช่องนี้เราจะยังไม่ปิดตอนนี้เราจะยังไม่ปิดนะครับเพราะว่า เราต้องการที่จะให้เขาระบายอากาศออกได้ดีนะครับถ้าเกิดเขาระบายอากาศได้ดีไฟก็จะไม่ดับนะครับ ต่อจากนี้ไปเราก็จะไปจุดไฟคือไปก่อไฟหน้าเตานะครับ ตรงที่เราทำเป็นที่ก่อไฟนะครับ คือหน้าเตาก็คือฝั่งนี้นะครับ ทีนี้เราก็ก่อไฟเนี่ยไฟจะเข้าได้ง่ายขึ้นมากนะครับตอนนี้เพราะว่าอุณหภูมิข้างในเตาเนี่ย จะสูงแล้วนะครับก็คือร้อนแล้ว เราก็จะมาก่อไฟฝั่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้อากาศดูด ผ่านเข้าไปนะครับ คือเราจะก่อไฟไว้ฝั่งนี้อากาศก็จะดูดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็จะดูดได้ง่ายขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับ คือไฟเนี่ยจะติดง่ายแล้วครับทีนี้ ไฟก็จะติดได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือจะไม่ไปติดไม้ไปกินไม้ได้ง่ายขึ้น นะครับ เพราะปกติแล้วถ้าจุดด้านนี้ด้านเดียวเนี่ยกว่าเตาจะร้อนนะครับ ก็จะใช้เวลานานมาก อันนี้ก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ ตอนนี้วิธีนี้ค่อนข้างจะได้ผลเร็วกว่านะครับ นี่นะครับเมื่อเราจุดไฟด้านหน้าเตานะครับ ไฟทั้งหมดจะโดนดูดเข้าไปข้างในนะครับ ก็คือเปลวไฟทั้งหมดเนี่ยจะโดนดูดเข้าไปข้างในเพราะว่าข้างในนี่อาจจะร้อนกว่านะครับ ต้องอาศัยลมข้างนอกเข้าไปเพื่อที่จะระบายอากาศออกนะครับ นี่คือมันเป็นเทคนิคการจุดไฟ ของเตาถ่านนะครับเตาแบบเตาดินเหนียวนะครับ นี่ครับเราก็จะ จุดไว้นะครับตัวนี้เราจะก่อไฟไว้ในช่วงที่เขายังไม่ ไม้ในเตายังไม่มีความร้อนพอที่จะเกิดเป็นไฟได้นะครับเราต้องใช้ตัวนี้ช่วย นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวที่เรา ปิดด้านข้างนะครับที่เราเอาฟืนเข้าเนี่ยนะครับ ฟืนเข้าเอาถ่านออกเนี่ยตัวนี้ก็เราก็ยังจะเปิดไว้อยู่นะครับ ตัวนี้เราจะเปิดไว้ อีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เราเริ่ม ก่อไฟ อีกประมาณ2ชั่วโมงเราถึงจะมาปิดนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เวลาอีกประมาณ2ชั่วโมงเราถึงจะมาปิด นะครับเพื่อที่จะให้เขาอบฟืนในเตาให้แห้งแล้วก็เป็น แล้วจะมาเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ คือตอนนี้เราจะยังไม่เก็บนะครับเพราะไฟยังไม่ติดดี นะครับ ครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการจุดไฟในเตาเผาถ่านนะครับลองเอาวิธีนี้ ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ